วันนี้ก็ในเรื่องของ กุญแจประจำหลักนะครับ ในเรื่องของกุญแจประจำหลักที่สืบเนื่องมาจาก สัปดาห์ที่ผ่านๆมานะครับ เราจะไล่ไปตาม step นะครับ สัปดาห์นั้นเนี่ยนะครับครูก็อธิบายในเรื่องของกุญแจซอนไปแล้วนะครับ G clef หรือกุญแจซอนนะครับ ทีนี้เรามาดูกุญแจอีกชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อว่า กุญแจฟานะครับ กุญแจฟา หรือ bass clef นะครับ หมายถึงอะไรก็คือเครื่องหมายเนี้ยนะครับ เอาไปไว้ในบรรทัดห้าเส้น นะครับ แล้วจะทำให้เสียงที่อยู่บรรทัดบรรทัดห้าเส้นนี้เปลี่ยนไปตาม กุญแจประจำหลักนั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมถึงมีหลายอันนะครับครูบอกว่าตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันจะใช้กับเครื่องดนตรีได้แต่แต่ละเครื่องดนตรีเนี่ยง่ายนะครับ เพราะว่าเครื่องดนตรีเนี่ยมีเยอะ มากมายหลายชนิดมากนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่นิยมนะครับ ตัวกุญแจฟาเนี่ยจะนิยมใช้กับเครื่องดนตรีที่มีเสียงต่ำนะครับ ตั้งแต่เสียงกลางนะครับเสียงกลางประมาณเสียงครูพูดเนี่ยนะครับไปจนถึงเสียงต่ำที่ต่ำลงนะครับ ต่ำลงจากเสียงครูอีก นะครับ อย่างเช่นเครื่องดนตรีชนิดนี้นะครับ อยู่ในเครื่องบลัสนะครับ เครื่องบลัส ที่จัดอยู่ในวงโยธวาทิตโรงเรียนเราก็มีนะครับ มันชื่อว่า marching baritone ครับ marching baritone ทำไมถึงมีคำว่า marching เข้ามาก็คือ ตัว ปากนะครับ จะยิงตรงไปตามแนวนอนนะครับ ขนานกับพื้นโลกนะครับ นะจะยิงตรงแบบนี้ ถ้าไม่ใช่ marching นะครับ จะหันขึ้นไป ด้านบนนะครับ จะหันขึ้นไปด้านบน นะก็จะใช้นะครับแตกต่างกันออกไปในแต่ละงานนะครับ อย่าง marching ก็จะใช้กับในการเดินนะครับ ในการเดินสวนสนามนะครับ เดินในรูปแบบของ marching นั่นเองนะครับ อันที่สองเนี่ยนะครับที่นิยมก็คือทรอมโบนนะครับทรอมโบน มีอันนี้ก็คือทูบานะครับ marching tuba ก็จะหันหน้าไปเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ หรือว่าในพวกของตระกูลเครื่อง เครื่องสายนะครับกีตาร์เบสนะครับ หรือเชลโลดับเบิลเบสอย่างเงี้ยนะครับดับเบิลเบสที่มีเสียงต่ำๆหรือนอกจากนอกจากเครื่องดนตรีพวกนี้นะครับ ก็ยังมี เปียโนคีย์บอร์ดนะครับที่ ที่เป็นเครื่องดนตรี ที่ใช้สองกุญแจนะครับสองกุญแจก็คือกุญแจซอนจะเล่นในมือขวา กุญแจฟาจะเล่นในมือซ้าย หมายถึงเสียงต่ำกับเสียงสูงนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวครูจะอธิบายนะครับ วิธีการดูดูอย่างไรนะครับ นะดูอย่างไรให้ง่ายไม่ต้องไปจำทีละบรรทัดว่า บรรทัดแรกเส้นแรกช่องแรกมันคือเสียงอะไรอย่างไรนะครับให้เราจับจุดไปที่หัวของกุญแจฟาเนี่ยนะครับ ถ้าเราดู หัวกุญแจฟาจะอยู่คาบเส้นที่สี่นะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกุญแจฟา ทีนี้ ไม่ว่าโน้ตไหนก็ตาม ที่เป็นตัวกลมตัวขาวตัวดำขบเบ็ดหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นเนี่ยนะครับถ้ามาคาบเส้นที่สี่เมื่อไหร่จะกลายเป็นนะครับเสียงฟาทันที นะครับ ทีนี้เราก็ไล่ไปนะครับตามลำดับห้ามข้ามนะครับจากเส้นนี้ถ้าไล่ลงก็จะจะเป็นช่องแบบนี้นะครับก็จะเป็นเสียงมี นะไล่กลับไปเรื่อยๆเสียงเรนะครับเสียงโด เสียงทีนะครับ เสียงลา นะครับเสียงซอน แล้วก็ฟานะครับมีจะเริ่มต้นตรงนี้นะครับก็จะบวกลบนะครับเส้นน้อยเนี่ยนะครับสองสามเส้นประมาณนี้นะครับ ถ้าไปด้าน ที่สูงกว่าฟาก็จะเป็นซอน ลา ทีนะครับแบบนี้นี่คือวิธีการดู นะครับแล้วก็ไล่ไปตาม step ถ้าเราจำโน้ต basic ก็คือโดเรมีฟาซอนลาทีโด ทีโดทีลาซอนฟามีเรโดนะครับ นะถ้าเราได้ไล่ basic นี้ได้มันก็จะง่ายนะครับ ทีนี้พอเราดูไปคล่องๆแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มจับจุดได้ว่า ตรงนี้ก็เป็นฟาตรงนี้เป็นโดนะครับตรงนี้ นะครับเป็นลาตรงนี้เป็นฟาเป็นมีอย่างเงี้ยนะครับ นะส่วนใหญ่คนที่จะอ่าน กุญแจฟานี่คล่องก็คือคนที่เล่นในแนวต่ำๆนั่นเองนะครับแนวเบสนะครับอย่างเครื่องดนตรีที่ครูไล่มานั่นเองนะครับ นะก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับถ้าสมมุติว่าเราไปเจอโน้ตนะครับแบบนี้ นะสมมติ ไปเจอโน้ตตัวนี้นะครับเป็นโน้ตตัวดำแล้วกันนะครับโน้ตตัวดำ นะโน้ตตัวดำ ตัวคาเบต นะครับ เราจะดูอย่างไรว่ามันคือเสียงอะไรนะครับ ตัวดำ คาเบต นะครับ ในการเขียนโน้ตก็จะมีเขียน ทั้งคว่ำแล้วก็หงายนะครับ เอาหางขึ้นหางลงนะครับ อ่าทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าโน้ตตัวแรกมันคือเสียงอะไรนะครับถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเราก็ง่ายๆครับฟา เพราะบอกเพราะว่าเส้นที่สี่มันคือฟานะครับครับเส้นที่สี่เป็นฟา นะครับ ถ้าเกิดว่า เราจะหาแบบนี้นะครับอ้าวแล้วมันต่ำกว่าฟาเราจะไล่ขึ้นหรือไล่ลงนะครับ ไล่ขึ้นคืออะไรโด เรมีฟา ซอนลาทีแล้วก็โด ถ้าเราไล่ขึ้นก็หมายความว่าไปทางนี้นะครับ ถ้าเราไล่ลงก็คือไปทางนี้ นะครับ ตรงนี้ฟาอยู่ตรงนี้ นะครับ นะโน้ตตัวนี้นะครับโน้ตตัวนี้จะ ตัวนี้ ต่ำกว่าเสียงฟานั่นเองก็คือไล่ลงนะครับก็คือฟา นะครับไล่จากตรงนี้เลยฟามี เรนะครับโด ทีแล้วก็ลา นะครับ ก็คือไล่ไปเรื่อยๆจากเส้นนะมาช่องมาเส้นมาช่องมาเส้นมาช่อง นะครับโน้ตที่ได้ก็คือ คืออะไรครับ ฟามีเร โดทีนะครับแล้วก็ลา นะครับโน้ตที่ได้ก็คือลานะครับไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับมันจะต่ำลงไปกว่านี้ได้อีกนะครับหรือสูงกว่านี้ได้อีก นะครับมันจะวนกันไปเรื่อยๆนะครับจะวนกันไปเรื่อยๆ อ่าตัวต่อไปอ่าถ้าอยากรู้เสียงนี้แหละ หลักการเดิมครับฟามีเรโดคำตอบก็คือโด ครับง่ายๆถ้าเป็นตัวนี้ นะครับ ตัวนี้คืออะไร ฟามีเร ก็ตอบเรเลยครับ ไม่มีผิดเลยนะครับถ้าเกิดว่าเข้าใจแบบนี้ถ้าตัวนี้ก็คืออะไร ฟามีนะครับ อันนี้ก็คือฟาตรงๆเลย อันนี้แหละก็คือ โดนะครับ เอ้ยไม่ใช่มีนะครับตัวมี นะครับอันนี้มีนะครับ เพราะฉะนั้น หลักการดูนะครับก็จะประมาณนี้ ถ้ามันโน้ตมันต่ำกว่าบรรทัดห้าเส้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับ จะต่ำกว่าสามเส้นถ้าสูงก็จะสูงกว่า ประมาณนี้นะครับในในเลนส์ในช่วงเสียงที่อ่านได้ง่ายนะครับถ้าสูงหรือต่ำไปกว่านี้ก็จะอ่านได้ยากแล้วนะครับ นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการอ่านโน้ตในกุญแจฟานะครับ นะต่อไปก็นะครับลองไปทำแบบฝึกหัดนะครับไปทำแบบฝึกหัดเดี๋ยวครูจะส่งแบบฝึกหัดข้อให้ทำนะครับ